ประธานาธิบดีแห่งรัฐปาเลสไตน์ในวันเอกราชของรัฐปาเลสไตน์ซึ่งตรงกับวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ความว่า พณท่านนายมะห์มุด อับบาส ประธานาธิบดีแห่งรัฐปาเลสไตน์เมืองรอมัลเลาะห์ในโอกาสวันเอกราชของรัฐปาเลสไตน์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และมีพลังกายใจทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวปาเลสไตน์มีสันติสุขเข้มแข็งยืนหยัดยืนยงและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและรัฐปาเลสไตน์มีความสัมพันธ์ฉันมิตรบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันและความเข้าใจอันดีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะกระชับความร่วมมือต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 13:26 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปแปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริด้านการเกษตรได้แก่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกด้วยการทำนาแบบลดโลกร้อนด้วยวิธีเปียกสลับแห้งในระยะที่ 45-50 วันติดตั้งระบบแอปพลิเคชันดูระดับน้ำช่วยให้เกษตรกรสะดวกและง่ายต่อการควบคุมส่งเสริมการไถกลบตอซังข้าวและใช้จุลินทรีย์เร่งการย่อยสลายฟางแทนการเผาสร้างระบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกข87จำนวน 1,000 กิโลกรัมเมื่อเดือนมีนาคม 2567 และนำไปกระจายพันธุ์ข้าวแก่กลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ 10 รายในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกเพื่อขยายสายพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดเก็บเกี่ยวเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้ผลผลิตกว่า 14,000 กิโลกรัม กรมชลประทานมีแผนขุดขยายสระเก็บน้ำสวนผลไม้ภาคใต้ในปี 2569 และจะขุดลอกแก้มลิงวัดพระฉาย 2 ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำสระช้างและติดตั้งสถานีตรวจวัดอุทกวิทยาสำหรับอ่างเก็บน้ำรวมถึงติดตั้งระบบกระจายน้ำของโรงเรียนในร้อยเพื่อการบริหารจัดการน้ำต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวพันธุ์กข97หอมรังสิตเป็นพันธุ์ข้าวเจ้ามีลักษณะนุ่มกลิ่นหอมไม่ไวต่อแสงปลูกได้ทั้งในฤดูนาปีและนาปรังอายุเก็บเกี่ยวสั้นประมาณ106วันโดยวิธีหว่านน้ำตมค่อนข้างต้านทานต่อโรคไหม้ให้ผลผลิตเฉลี่ย737กิโลกรัมต่อไร่ ที่ผ่านมามีกรมพัฒนาที่ดินปรับปรุงบำรุงดินเพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตและผลผลิตพบว่าข้าวมีการเจริญเติบโตดีและการระบาดของโรคพืชลดลง นอกจากนี้โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ดำเนินโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริคู่ขนานไปกับการปลูกข้าว ในเดือนสิงหาคม 2567 ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีมอบต้นกล้าทุเรียน 38 ต้น 22 สายพันธุ์ พร้อมอุปกรณ์ในการดูแลรักษาบำรุงต้นทุเรียน กรมทรัพยากรน้ำติดตั้งโรงสูบน้ำและถังเก็บน้ำเพิ่มเติม อีกทั้งจัดกิจกรรมเพิ่มประสบการณ์ ส่งเสริมการเกษตรให้แก่นักเรียนในร้อยภายใต้ชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริ โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าด้านการปลูกผักสวนครัว เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะสามารถต่อยอดช่วยเหลือประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ดี ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเกษตรอาทิกรมวิชาการเกษตรได้นำเสนอสายพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวกวก.กาญจนบุรี 1 เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตก ตรงตามมาตรฐานการส่งออกและตลาดในประเทศ กรมประมงดำเนินโครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาน้ำจืดไทย ปี 2567 ได้มอบพันธุ์ปลาน้ำจืดไทยแก่หน่วยงานชุมชนประมงและประชาชน รวมถึงปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสนองพระราชประสงค์ในการฟื้นฟูทรัพยากรปลาน้ำจืดของไทย เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ และเป็นแหล่งโปรตีนให้แก่ประชาชน สร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนวัดโยธีราชสัทธาราม ซึ่งได้น้อมนำพระราชดำริมาจัดทำโครงการดินดีผักดีสุขภาพดีชีวีมีสุข เป็นการส่งเสริมให้โรงเรียนทำการเกษตร เพื่อนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันอาทิ การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี การปลูกผัก และการทำการเกษตร บูรณาการเข้ากับวิชาการเรียนและขยายผลไปสู่ชุมชน ทั้งนี้จังหวัดนครนายกได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มยุวเกษตรกรของสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่ เพื่อให้เยาวชนเกิดความภาคภูมิใจ มีแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง สร้างงานสร้างอาชีพ เสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ เช่น งานศิลปะท้องถิ่น อาหารสด และอาหารแห้ง มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางอาทิผลิตภัณฑ์ขนมเปี๊ยะบ้านนา ผลิตภัณฑ์ขนมกุยช่ายบ้านนา และผลิตภัณฑ์ไข่เค็มมะดันเป็นต้น วันนี้เวลา 18:24 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูน ปีนี้ได้รับรางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับประเทศได้น้อมนำหลักการโครงการมาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและพัฒนาเครือข่าย จัดกิจกรรม MOU MO ใจสารสายใย To be จัดค่ายพัฒนาแกนนำการศึกษาดูงานในการทำงานให้มีคุณภาพยั่งยืน ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดมาแล้ว 18 ปีให้คำปรึกษา คิวสร้างสุขจัดกิจกรรมเช่นเล่นเกม ตรีกีฬาศิลปะและอัตลักษณ์วิถีล้านนาสมาชิกพึงพอใจระดับดีมากส่งผลให้กล้าแสดงออกและภูมิใจในตนเองเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นและนำผลงานประสบการณ์สมัครต่อในระดับอุดมศึกษา ปัจจุบันลำพูนเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงินน้อมนำพระ มาดำเนินการขยายเครือข่ายจัดตั้งชมรม To be Number One ครอบคลุมทั้ง 8 อำเภอมีผลงานอาทิโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งยอดเพชรระดับ 2 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนทองระดับ 1 โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาต้นแบบระดับเงินอำเภอและชมรมรางวัลดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2567 ได้แก่อำเภอเมืองลำพูน โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนบริษัทแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทจำกัด โอกาสนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดลำพูนและสำนักงานคุมประพฤติซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าเฝ้าพร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดลำพูนที่ซักถามปัญหาเพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหา จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One สำหรับจังหวัดลำพูนมีเด็กและเยาวชนอายุ 6-24 ปีเป็นสมาชิก To be Number One และศูนย์เพื่อนใจเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี วันนี้เวลา 10:28 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานประจำปีการศึกษา 2566 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ศูนย์การศึกษาหนองระเวียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมา รอบเช้าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นวิทยาเขตสกลนครและวิทยาเขตสุรินทร์รวม 1,506 คน รอบบ่ายมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานศูนย์กลางนครราชสีมารวม 1,867 คน โอกาสนี้ประธานองคมนตรีมีโอวาทความว่าที่ว่าบัณฑิตเป็นผู้ทรงความรู้นั้นมิได้หมายถึงความรู้ทางวิชาการแต่อย่างเดียวหากยังหมายถึงความรู้ผิดชอบชั่วดีด้วยส่วนที่ว่าบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาก็หมายความว่าจะต้องดำเนินชีวิตด้วยปัญญากล่าวคือไม่ว่าจะประพฤติปฏิบัติการใดต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนเสมอแล้วคิดพูดทำเฉพาะสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงปราณีอุ่นพรหมเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินและเงินบำรุงอารามซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายณวัดสุทธารามอาหามอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายมีพื้นที่5 ไร่ 3 งานเศษเดิมชื่อวัดอารามต่อมาเรียกตามชื่อหมู่บ้านว่าวัดอาหาม เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2271 โดยพระครูบารินเพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์ในหมู่บ้านและเป็นวัดแรกของชุมชนเริ่มจากการสร้างกุฏิด้วยไม้ไผ่หลังคามุงด้วยหญ้าคาและสร้างวิหารชั่วคราว ในปี 2474 ได้สร้างอุโบสถขึ้นอีกหลังได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2478 ต่อมาปี 2479 เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสุทธารามมีเสนาสนะสำคัญอาทิอุโบสถศาลาการเปรียญกุฏิสงฆ์และวิหาร ปัจจุบันพระครูสังวรนันทวิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดถือเป็นวัดสำคัญและมีความใกล้ชิดกับชุมชนและหมู่บ้านข้างเคียง นอกจากนี้ยังพบการบันทึกอักษรธรรมล้านนาที่บันทึกพัฒนาการของวัดที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนมีจารึกอักษรธรรมภาษาล้านนาบันทึกนามพระสงฆ์ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดและผลงานต่างๆของเจ้าอาวาสในการทำนุบำรุงวัดตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจโทวินัยชัยชนะสงครามดาบตำรวจปรีชาโคตรเนนดาบตำรวจอานนท์แลเมะ10ตำรวจโทกิติภูมิมรกตและ10ตำรวจโทมุฮัมมัดมูซอดีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดรถจักรยานยนต์บอมขณะเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 446 เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 44 เหตุเกิดบริเวณสะพานตันหยงตำบลมะนางยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้ง 5 คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดงานครบรอบ 30 ปีวันก่อตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษภายใต้ชื่องานสืบสานรักษาต่อยอดศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และใต้ร่มพระบารมี 30 ปี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตลอด 30 ปีได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริจนเกิดผลสำเร็จทั้งเรื่องดินน้ำป่าและอาชีพ สามารถขยายผลสู่ประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม สร้างประโยชน์สุขและความมั่นคงทางอาหารตามแนวชายแดน ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้ผู้ร่วมงานได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งจะได้นำความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเองต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีมอบต้นพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่และไม้ผลพันธุ์ดีที่กรมวิชาการเกษตรรับรองพันธุ์ให้แก่ผู้แทนเกษตรกรและชมนิทรรศการต่างๆของศูนย์ วันนี้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธียกเสาเอกอาคารวิจัยผลิตภัณฑ์อาหาร ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้ในการปฏิบัติการวิจัยทดสอบและทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากผลิตผลโครงการหลวง จากนั้นเป็นประธานในการประชุมจัดเตรียมงานสัมมนานานาชาติ 2567 เนื่องในปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ และครบ 55 ปีของมูลนิธิโครงการหลวง ในหัวข้อจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือก เพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลก ระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 ธันวาคม 2567 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมศึกษาดูงานในพื้นที่ตัวอย่างตามแนวทางพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง รวมทั้งติดตามการเตรียมงานโครงการหลวง 2567 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้แนวคิด Hats on Hills ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี 55 ปีโครงการหลวง จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้พลเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดโครงการสัมมนาผู้นำเชิงปฏิบัติการ และเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร หลักสูตรจิตตปัญญาศึกษา ให้คณะผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และบรรยายหัวข้อ ความสำคัญที่ผู้นำต้องการเรียนรู้ด้านจินตปัญญาศึกษา ซึ่งจัดขึ้นตามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ กับสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ GTO Academy ในความร่วมมือด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้กับบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและการขยายผลเป็นวงกว้าง แก่ผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารของโรงเรียน ก่อนขยายผลไปยังครูบุคลากรและนักเรียนต่อไป ได้รับความร่วมมือจากกองทัพภาคที่ 4 มุ่งหวังให้โรงเรียนในสังกัดมูลนิธิใน 14 จังหวัดภาคใต้เป็นโรงเรียนต้นแบบในการขยายผลโครงการ ซึ่งจะติดตามผลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความยั่งยืนต่อไป วันนี้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีในฐานะกรรมการกองทุนการศึกษาเป็นประธานพิธีเปิดป้ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงม่วนอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา เทศบาลตำบลเชียงม่วนดำเนินการก่อสร้างสถานศึกษาในการพัฒนาเด็กวัย 3-5 ขวบตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสติปัญญาคุณธรรมและจริยธรรมในการศึกษาในระดับต่อไป ได้รับบริจาคที่ดินจากนายวิทยานางปราณีเร่งเร็วและนายบุญธรรมนางจันล่ากองแก้วรวม2ไร่เศษ มีบุคลากรทางการศึกษา 14 คนนักเรียน 130 คน พร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบถุงพระราชทานสำหรับเด็กของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในอำเภอเชียงม่วนและนายกเทศมนตรีตำบลเชียงม่วนเพื่อนำไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่ และเยี่ยมชมการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วย พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีได้นำข้อกำหนดกรุงเทพมาปรับใช้จริงในการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ผู้ต้องขังหญิงการดูแลสุขภาพจัดการศึกษาปรับพฤติกรรมและการฝึกอาชีพ โอกาสนี้มอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบการที่ให้โอกาสแก่ผู้ก้าวพลาดทำงานมีรายได้หลังพ้นโทษ พร้อมทั้งเยี่ยมชมการสาธิตการฝึกวิชาชีพให้มีงานทำหลังพ้นโทษอาทิอาหารคาวหวานเบเกอรี่และขนมไทยการชงกาแฟสดและเครื่องดื่มเสริมสวยนวดแผนไทยงานทอผ้าตัดเย็บและสิ่งประดิษฐ์และเมคราเม่ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และขึ้นทะเบียนโอท็อปการพัฒนาผ้าขาวม้าทอผสมเส้นไหมได้รับการรับรองมาตรฐานตราเครื่องหมายนกยูงเขียว ตอนบ่ายไปมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีรับฟังการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริของหน่วยงานต่างๆเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจัดทำหนังสือพัฒนาทักษะผู้ประกอบการและการเริ่มต้นธุรกิจอาทิแผนการเงินสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจและการใช้ AI สร้างคอนเทนต์การตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีจัดอบรมวิชาชีพการบริการและเครื่องดื่ม ในปี 2568 จะเพิ่มหลักสูตรการจัดดอกไม้การผูกผ้าในงานพิธีนวดแผนไทยการทำเบเกอรี่ขั้นสูงและการผสมเครื่องดื่ม จากนั้นไปเยี่ยมนางสาวจันทราศรีสมวงศ์คนต้นแบบซึ่งภายหลังพ้นโทษได้มอบเงินสงเคราะห์ค่าพาหนะกลับภูมิลำเนาและมอบเงินทุนประกอบอาชีพจากกองทุนกำลังใจในพระดำริโดยนำความรู้ที่ได้มาเปิดร้านขายเครื่องดื่มน้ำชงและการดูดวงไพ่ยิปซีที่บ้านในอำเภอพนมทวน ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพรรณนามัยแข็งแรงเช่นนายกสมาคมชาวอีสานและคณะด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้2เท่ารายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 02 447 8585-8 ต่อ 103 หรือ 109